เปิดน้ำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเลย บ่าวเวียงคือบ่เห็นเปิดน้ำให้เบิ่งจักเทื่อเพิ่นว่า น้ำเฮือนแม่จอนมันแห้งพี่น้องเลย แห้งคักจะดี เนาะ แต่ว่า คาเดียวนี่ถ้าใช้ทางนี่คาเดียวนี่เต็มเลยพี่น้อง บ่าวเวียงเปิดฮด เปิดใส่เฮือนแช่ไว้ มันแห้งโพดเนาะพี่น้อง น้องเลย กดใส่ ชายให้พอดีอัน ทางโฮดเทือนโฮดหยังให้แม่จอนเลยเนาะ เอาไว้คักก็ดีได้น้ำเพิ่นน่ะแห้งคักครับ ถ้าหน้าแดงนี่บ่เวียงให้แม่จอน ปลูกผัก น้ำก็บ่ได้เค็มพี่น้องเอ้ยบ่เวียงซีมมึงแหละ บ่เค็ม คักอยู่น้ำเฮือนเราน่ะ โฮดชายโฮดดิน หน้าแดงนี่บ่เวียงต้องให้แม่จอน ปลูกผักปลูกหยังปลูกมะเขือมะพริก ให้เราอันหาเลาะขาย ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวกับสวัสดีพี่น้องทางไทยเพียงหนึ่ง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเนาะ อ่าวีโชคอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลย ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาอ่าผู้รักผู้ใหญ่ ทางประเทศพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิป อ่าช่อง YouTube ของบ่าวเวียง กะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเลยในการ เฮ็ดบุญร่วมกันให้พี่น้องเลยสร้างบ้านสร้างเฮือนให้แม่จอนเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี ให้คำแนะนำหรือว่าคำตักเตือนแนวใดก็ บางเทื่อบางทีก็สิ บ่ค่อยมีผลแน่เนาะพี่น้องเนาะเอาลางเทื่อลางเทื่อเฮาเฮ็ดผิดไปก็บ่มีผู้เตือนบ่มีผู้หยังก็มันก็สิเป็น ละเดิงเดิงเดยไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยนางแม่จอนเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละทางหลังของบ่าวเวียงนี่แหละเพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อยยู่ดินเขาเนาะบ่าวเวียงมาอ่าช่วยเพิ่น แล้วพา พาเพิ่นเด้งเด้งให้มันแล้วห้องนี่แล้วแล้วสำเร็จไปบัดนี้ อ่าทางเบิดนี่ก็มีแล้วไปสี่ห้องยังเหลือแต่สองห้องพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเหลือสองห้องพุ่นแล้วสิเอาเข้าห้องห้องฝั่งนั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าห้องฝั่งนั่นก่อนแล้วจังงั้น สิมาเอาเข้าห้องนี้ พังเบิ่งดินมันสิเหลือเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะดินสิบรถนี่มันสิ อ่าหากตามมาเวียงเบิ่งนี่น่าสิบ่พอเบิด อ่า สองห้องนี่น่าสิบ่พอครับคำคำบ่พอก็ยังสิยังบ่หลายปานใดพี่น้อง ยังบ่หลายปานใดแต่ว่าต้องเบิ่งกันไปดุนดุนกันเนาะพี่น้องว่ามันสิบ่พอหน่อยหรือบ่พอหลายถ้าบ่พอหน่อยเฮาก็สิเอาตัวนี้ได้ใส่เนาะพี่น้องเอาใส่แต่ว่า อ่า เพื่อว่ามันก็บ่ได้หลายหรอกประมาณรถหนึงถ้าเฮาข้างนี้มาเติมเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องว่าลายยายห่างเดี๋ยวเข้ามา อ่าสัมภาษณ์แม่จอนอยู่นี่แหละบัดนี้สำบายบัดนี้มันบ่ได้ไปทางใดได้เพราะว่าอยู่ในเฮือนของเพิ่นเองฝนตกก็บ่ได้ไปนั่งแล้วอยู่โต๊ะอันห่มคามห่มหยังบัดเอามานั่งอยู่เฮือนของเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะไปไปหาเพิ่นได้พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยทุลักทุเลขึ้นมาเมื่อกี้นี่กันเนาะเปิดเปิดไปยังเดืออัน ยังเดือซ้ำดอกเรือสองรถตอนนี้นะ ทรายนะซ้ำดอกเรือประมาณสองรถ ถ้าเฮาส่วนเอาอ่ารอบๆแถวๆนี้เข้ามาอีก ก็ น่าจะได้อยู่ห้องหนึงตามเอาเวียงเบิ่ง อ่าแถวนี้ก็มันยังเป็นทรายอยู่หากแต่ว่า เฮาสิยู่ ยู่ ไปพี่ ยู่มาทางนี้มันก็เลยบ่พอตักมัน แต่หาเอาตัวที่สูงนี่เบิดก่อนแล้วจังมาใส่ทางนี้ ตอนนี้ก็ทางแม่จอนเราพักผ่อนเมื่อยนี่แหละห้องนี่แหละ บ่เวียงอยู่ก็ไม่เด้งใช่ทางนั้นก็บ่อยากเต็มบันไดทางนี้ก็บ่อยากเต็มบันไดก็แถมให้มันเต็ม ให้แบบว่าแปลงให้มันละเอียดอ่าตัวนี้นะห้องนี่นะน่าสิอัน ประมาณนั้น เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดปูนเฮ็ดหยังเบิดแต่จังสิเอาใส่บอนบอนที่ปูนอยู่หั่นเนาะพี่น้องมันยังบ่อยากแน่นปานใด เดี๋ยวจังอันนั้น อ่า ได้ไม่จอนเมื่อยแฮงบ่ ฮะ สบายดีเด้อ
สวัสดีเวีย
โดยเมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใด
โดย
เออเสียงคือเผาแท้ เมื่อยอยู่นะ เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หาบ่อนนั่งก่อนบัด คือบ่แม่จอนนั่งอยู่ นั่งนั่งปินไปสิลองเบิ่งได้บ่ นั่งนี่หาแนวมานั่ง เอาไม้มานั่งเด้ได้ไม้นะ ไม่เป็น เพราะว่าอัน เอาอัน ทรายขึ้นมาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปหามเตียงมาหนึ่งตั้งไว้นี่ สูงโพดบ่จ๊ะ จากหน่อยถอดขึ้นมานี่เกิดมันเฮียเนี่ยพอแห้งอีกได้น้องไอ้จอน เสียบน้องเด็กว่าไอ้จอนนะขุดเอา
โดย
นั่งไกล ตั้งไว้ที่ไกล อืมเมื่อยแล้วเตอะพี่น้องเลย เอาเวียงที่เขามานั่งนำ ล้างไปล้างตีนนะล้างเกิบเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> สบายดี เอฟ ซี อีกตัวหนึ่งเด้อเนาะโอ้ ตัวแล้วไป สี่ห้องบาทนี่พี่น้องเลย อ่าเบิดซ้ายไปอยู่ แปดรถ สี่ห้องยังเหลือสองห้องบาท เอฟ ซี เพิ่นกะว่า เอฟ ซี ทายกันว่าน่าสิบ่พอ ที่จริงนั่นเฮาคิดเบิ่งนี่ประมาณเบิ่งนี่น่าสิพอดีเลยถ้าว่าเฮาสิเอาเล็มเล็มมาแถวนี้ก็แต่กี้มันเป็นไหนาตรงนี้เนาะแม่จอเนาะ
โดย
มันเป็นไหนาก็เลยมันตกลงอยู่หันแถวหน้าบ้านหน้ายังนี่มันก็ยังหลายเติบพี่น้อง บ่พอก็ยังบ่หลายปานใดดอกมีแต่ว่าส่วนเอาน้ำนี่เติมใช้ ก็เฮ็ดไปมือละเด็กเนื้อหน่อยนี่แหละพี่น้อง พอดีแหละลุงแก้วเรามาเราก็โอ้เขาเอาดินเขาแล้วเรียบร้อย อ่ามันก็เพิ่นก็จะได้ค้นบล็อกขึ้นมาไว้ทางเทิงน้ำมันก็บล็อกก็สิแห้ง ใช่อยู่หรอกเพิ่นมาบัดนี้น้องลาวน้องหยังก็น่าสิมา หลายคน มันก็สิบ่ล้นปานใด อืม บัดนี้นะมีแต่สิย้ายไม้ไปไปไปข้างนี้เนาะ
โดย
เอาห้องตัวนี้ให้มันเต็มก่อนแล้วจังมาใส่ มาใส่ห้องนี้ห้องนี้เอาให้สุดท้ายหมู่เพราะมันมีชายอยู่ทางนี้เด้
โดย
ถ้าเฮาสิมาใส่ห้องนี้ก่อน บัดแล้วสิอยู่ชายโค้งมาพี่บ่ได้เราต้องเอาห้องนี้ก่อน เพราะชายมันยังเดืออยู่ข้างนี้
โดย
อืม
อยู่ข้างอ่ะ
หืม
เอาอยู่ประข้างนั้นวะ
แม่นแม่ ห้องนี้เอาไว้น้ำดังไว้ที่รังหมู่ห้อง พอดีเลยแหละ หลายคน ช่วงนี้กับฝนตกคูมือเนาะมีจอนมึงแน่มืดมาอีกได้ทางน่ะ
โดยโอ้ทางกูก็
ทาง มาทางบ้านข่อยพุ่นมาจัก
โอ้
นี่โค้งมาทางพุ่นนั่นฝน
โดย
เออตกอีกแล้วพี่น้องเลย ลืมเชื่อกันฝนช่ำมือเช้านี่
<laughs>
<laughs> ฝนตกนี่ ลืมเชื่อกันฝนมาครับ อืม พี่น้องเลย เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ ยังให้อยากให้บ่เวียงไปถ่ายน้องแดงแบบนี้แหละพี่น้อง มันนั่นฝนตกไปก็ลำบาก เนี่ย เพื่อไปเพื่อมาบ่มีมันโมเมนต์เฮาขี่รถใหญ่เนาะฝนบ่ห้ำนี่ฝนห้ำ
โดย
เป็นตุ่ม ยุงกัดนำ เสือน้องน้ำเพชรก็เสือน้องเพชรบุกก็ยังบ่ได้เอามาให้เพราะว่าฝนนั้น ฝนตกยังบ่ได้ซัก
โดยแต่ผมก็ต้องไม่ซัก
เนี่ย เนี่ยเวียงยังบ่ได้ตกให้มันฝนฝนตกมันบ่มีมนตาก ยังบ่แห้งให้มันอันมันแดดคักๆก่อนที่ซักให้เพิ่น ยังวิเพิ่นน่ะตามอยู่น้องเพชรบ่มาบ่ บ่บ่ได้มาบ่ได้สิเอามาเด่นน้ำดอกว่ะ เพิ่นไปลำนาดิมื้อนี้ดิ
ผมไปดำนาซอยป้า
เด็กน้อยไผๆก็ไปเบิดบ่
ไปเปิด
โอ้
น้องเจ้าให้ ให้ ช่วยชีวิตช่วยกอดจักหน่อยหนึ่ง
อืม โดยโดยช่วยกันเนาะ
โดย
กันเถอะเล็กน้อย อืม น้ำก็ไหลนำทางตลอดเนาะแม่จอเนาะ
โดย
อืม เอฟ ซี เพิ่นมาอยากฟังเจ้าห้องเพลงนะเฮาเว้าเรื่องห้องเพลงเมื่อวาน <laughs> เพิ่นว่าคือบ่ให้แม่จอนห้องเพลงให้ฟังแหน่เพิ่น
<laughs>
เอออยากฟังเด้เพิ่น <laughs> นั่นแหละจะไปเว้าไว้เตรียมมาจะห้องเพลง เพิ่นเลยอยากฟังบัด หนูขี้ดิน เข้าในอันสี่ห้องได้พี่น้อง ถือว่าเก่งอยู่เนาะเฮ็ดไปแต่ละมื้อ ถือว่าเก่งอยู่ เอฟ ซี เพิ่นบอกให้บ่าวเวียงอันลองเปิดน้ำ ให้เพิ่นเบิ่งอยู่ ว่าตั้งแต่อันบ่าวเวียงอัน ทางน้ำน่ะคือบ่เปิดน้ำว่ามันไหลแบบไรสะดวกสบายบ่วะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวทำพลาดนั่น แม่จอนก่อนเดี๋ยวสิเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่ง
โดย
ไม่หัวเวียงหุ่งอยู่บ่ เมื่อกี้นี่ถ่ายเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าไมค์ของบ่าวเวียงบ่บ่ค่อยมีเสียงมีเสียงแต่ของแม่จอน มันเพบ่เนาะแม่จอนเนาะ
<laughs>
<laughs> มันเพบ่ มันอยากอ่าถึกพลพี่น้องถึกพลเนี่ยมันชืด มันชืดแต่มันเปียกมีปัญหามีปัญหาเรื่อยไมค์ของบ่าวเวียงนี่ เพราะว่ามันก็ล้นแล้วพี่น้องฮอดปีเด้ ฮอดเป็นปีเด้ ซื้อมาเนาะซื้อมาใส่ปีหนึ่ง เขาก็ใส่ ถ่ายคลิปมือหนึ่งสามคลิปสองคลิปสามคลิป คือว่าเขาใส่งานมันเรื่อยถอดออกถอดเข้าไม้นี่ มันก็คือว่านักใช้งานนักเติบอยู่พี่น้องเลย อืม คือว่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ บางคนก็ยังมีอยู่ อ่า แบบ แต่ก็บ่หลายหรอกพี่น้องเพิ่นแบบว่าเฮามาถ่ายมาหยังแบบ บางเทื่อว่าเออคือบ่มีหยังอัน มาให้มาหยังแม่โจรจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเคสของแม่โจรนี่เฮาถือว่าเฮานี่ก็ ดูแลหรือว่าช่วยช่วยก็ช่วยเต็มที่อยู่ แบบนี้แหละอยู่ลิ้นอยู่หยังเขาเนาะ เนาะแม่โจรเนาะ
โดย
อาจสิบ่มีหยังลางเทื่อ อาจสิบ่มีหยังติดไม้ติดมือมา ก็ ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ซื้อมาให้อ่ามันก็บ่แม่นว่าสิเบิดไวปานใดเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
เป็นมาม่าเป็นข้าวต้มขนมมาหยังก็เพิ่นก็บ่ได้เบิดไวปานใดดอกพี่น้อง เบิ่งกัน อืม บ่เทกลับมาอีกบ่แม่จอนวาน ฮะ
ฮะ
บ่เทกลับมาอีกบ่วาน
ออกมาเพิ่นเอาน้ำจัง น้ำกวดซี่กับน้ำเขียว
อ๋อเพิ่นเอาน้ำดื่มมาให้
โดย
เครื่องดื่ม อืม เด้อเด้อเด้อ ว่าแหละเพิ่นก็ ช่วยอยู่ดินหลายคนเนาะ
โดย
ช่วยอยู่อยู่บ่เมื่อวาน
ก็ ช่วยอยู่
ช่วยกันคนละล้อหนึ่งสองล้อหลายคนมันก็อาจสิ อ่าแล้วไวคิดเบิ่งพวกพวกเฮ็ดโพนนั่นแหละตะมิดช่างกับปั้นนี่โพนมัน บ่ได้ยังบักใหญ่เป็นเฮ็ดจนขุดไปเจอเฮ็ดโพนบักพริกอิหยังได้
<laughs> โดย
<laughs> เคยเห็นอยู่ว่าโพนบักพริก
หึ
ฮะ
บ่เคยได้
มันบ่มีดอกนะเจ้ามันบ่มีป่าเนาะ
บ่มี
มันบ่มีป่ามันบ่เคยดอก อืม ยุงกัดหมึกมือนั่นเด้นี่เป็นตุ่มเลย นอนเหมุ้ง ฝนตกคือว่าน่ะ ไปใช้มาใช้กันลำบากพี่น้องก็มีแต่ว่าเบิ่งกันไปแหละทางแม่จอนก็ อ่าช่วยเอาทีละเล็กทีละน้อย แม่ยังไม่จ้ะ
ปิดก่อน
ปิดแฮงแกจะไปใช้
ผูกไปผูกอันรอดก่อน
ฮะ แม่จอนเราสั่งให้ปิดก่อนแล้วว่ะ แล้วจากเราจะไปเอาหยัง โย่กินดินซอยบ่
โดย
ชื่อเอ็มร้อยมากินคนหนึ่งพี่น้อง
<laughs>
จ้าง ยังกินขนมบ่ยัน
โดย
เจ้าคือบ่กินเอ็มร้อย
อืม
อย่างมาฮะ กินบ่กินคนครึ่งกับข่อยจะแบ่งให้
บ่
เจ้าคือกินอยู่บ่เอ็มร้อย
อืม
เป็นหยัง มีแฮงบ่อมขนม
มีแฮงกะ
บ่ เออนั่นเลย มีแฮงแน่ข่อยบัดนี้อยู่อีกให้อีกห้องหนึงเป็นหยัง
<laughs>
<laughs> อยู่ให้อีกห้องหนึงเป็นหยังแม่โจรนี่ เออ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะรุ่นกันอันนี้คือว่าเอ็มร้อยแม่โจร รุ่นกันมาแรงนี่เดี๋ยวว่าเวียงสิเสียงดวงเบิ่ง <laughs> อืม
เพิ่นไปดำนาซอยแม่อ้วง
น้องเจ้าบ่
โดย
อ๋อเพิ่นไปดำนาย่าเพิ่น เนี่ยเพิ่นมาแต่ดำนาบัด มือใดเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นก็ซอยอยู่ ต้องเพิ่นต้องไปซอย ดำนาก่อนนะเฮาก็คอยเฮ็ดไป
ดำซอยเอื้อยมันแล้วเอื้อยก็ไข่อยู่
อ๋อ ให้เพิ่นไปดำนาซอยเอื้อยก่อนแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็อยู่ช่วย แต่โอเคเติบหนึงแน่นี่ก็คือว่า ทำมาขุดอัน กบขุดเขียดกับแบบ ช่องเห็นกระโตมันแล้วยังเดือช่องห้องหนึง
<laughs> <laughs>
<laughs> คำว่านั่นก็ คือว่า ไป คืบหน้าไปลายบ่ง่ายๆซะ อืม ฝนตกเนาะแม่จอนเนาะคำฝนบ่ตกก็
โดย
น่าจะได้ฮ้อน หาห้องพุ่นแหละ ฝนตกแล้วพากันยาบ่ได้แข่งฝนเฮ็ดปานใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็บ่สำบายใครแข่งฝนเฮ็ดแฮ่งสิยากอีก เปลืองเงินไปอีก นี่ฝนตกเฮาก็เซา ยังอมได้ยุ่มเลยบัด
<laughs>
อมเนี่ยบ่อยากเว้าหยังเลยอมขนมเนี่ยบ่อยากเว้าหยังเลยบัด
โดย <laughs> กินขนมอมแล้วก็มีแห้งแล้วบัดนี้
มีแห้งนะ
เลย
อืม เจ้าจะให้ข่อยย้ายไปช่วยบ่ไหม
โดย
เออ ข่อยย้ายไปช่วยไปห้องนั่นเนาะ เดี๋ยวจังย้ายสัมภาษณ์แล้วก่อนเดี๋ยวจังย้าย อืมเพราะว่า
<laughs>
ก็บอกนั่นพี่น้องเลย
กินบ่นี่
ไป ขนมนะ อ๋อยังจะเอาขนมให้ข่อยอีกอยู่จังหน่อยข่อยบ่ได้เว้านะบ่ได้ข่อยจังสิกิน
<laughs>
อมขนมแบบนี้คำให้ห้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังก็ห้องบ่ได้แล้ว เป็นอะไรบ้าน ฉันได้จากอยากพาเว้าเรื่องห้องเพลงได้ พอเว้าเรื่องห้องเพลง เอฟ ซี เพิ่นอยากฟังติเมื่อวาน ชอบเพลงหยังมื้อนั้นน่ะ ฮะ
ฮะ
ชอบเพลงหยังเจ้าชอบ
ลืมไปแล้ว <laughs> อืม
<laughs> โอ้คือลืมง่ายแท้ บ่ต้องลืมง่ายนะ ซ้อมห้องไปได้เลย ต้องลืมง่ายแล้ว ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มือมาแล้วผูก
มืดมาเลย ฝนตกฝนพลอยฝนดินลงอยู่ตลอด ไปใช้มาใช้ก็ลำบากแห้งช่วง พอใหญ่แล้วก็แล้วแล้วก็เราก็บ่ได้อยู่พอใหญ่เนาะ
โดย
เอาเราเอางัวไปนำบ่
เรางัวเปิด แล้วป้าแต่งัวเฮานี่
ฮะ จงไว้แต่งัวเจ้า
โดย
อ๋องัวเราเอาไปพุ่นเบิด
ไปเบิด
มันมีบ่อนผูกบ่พุ่น
ไม่ยอมผูก
โอ้ดังกรอบๆบัด <laughs> เร่ง เร่งยำขนมแล้วบัด อ๋อ ชอบดูคอไว้แล้วไม่โจรนี่ เนาะพี่น้องแต่ว่า อยู่พุ่นกับลูกอยู่พี่กับลูกคือเว้าในทางเมใหญ่ก็ บัดบัดเมื่อได้บ้างเราก็มาช่วยแม่โจรแน่ได้บ้างก็ไป อันเดินไปช่วยลูกผู้นั้นแน่ คือว่าเราอันผู้นั้นก็ เราก็เป็นคนที่ว่าเว้าง่ายเป็นคนที่ยับเอาดินเอาดินบอนนี่แหละพี่น้อง ดินบอนนั่น บอนแม่จอนปลูกเฮือนนี่แหละเป็นดินของเรา
โดย
แต่เราก็ เอาให้เอาให้แม่จอน ย้อนว่า น้อง แต่แม่ใหญ่ก็เอาอันให้หน้าช่องให้ทั้งหลังบ้านทั้งหลังเฮือนเพิ่นพุ่นเนาะให้
โดย
แทนเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
เราก็เว้าง่ายนะพี่น้องเลย คือว่าแบบว่านั่นที่จริงเป็นดินของอันเอื้อยเจ้าอันบ่อนปลูกเฮือนนี่เนาะ
โดย
บัดนี้เนี่ยผู้ดีทางอัน เฮามาปลูกให้บัดบ่มีดิน บ่มีดินเนี่ยเลยแม่ใหญ่เราเลยเปลี่ยนเอาให้หน้าเปลี่ยนช่องให้พี่น้องเลย เปลี่ยนเอาตรงนั้นมาให้ อ่าที่จริงเพิ่นให้แม่จ้อนเข้าไปปลูกอยู่ในพุ้น มันแบบบ่มีทางเขาบัดนี้
โดยบ่มีทางเข้า
โดยมันบ่มีทางเขาบ่เวียงด้วยว่าอยากไล่หม่องนี้มันใกล้ทาง อ่าอยากได้หม่องนี้มันใกล้ทางก็เลยทั้งเอื้อยเพิ่นก็เลยยกให้แต่ว่าต้องเอาให้หน้าช่องให้นั่นให้ ให้เพิ่นแทนของเพิ่น เลยอ่าจบกันแล้วก็ <coughs> ฮู้เรื่องแล้วก็เลยเอาในบ้านมาแทก แต่นี่ก็บ่เวียงยังจะเอาในบ้านมาแทกใหม่อีกเทื่อนึง เพราะว่าขุดห้องน้ำไปน่ะ มันมันไกลไปเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อ่ามันไกลไปแหละเฮาต้องเอาในอันในบ้านมาเฮ็ดบทบันทึกใหม่ แต่ ไปฮอดบอนบอนไล่น้ำก็เป็นตรงแลนพอดีเลยพี่น้องเลย บอนเจาะบอนทางน้ำนะพอดีเฮาสิเฮ็ดอ่า สมมุติว่าต่อไปเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไปก็ เฮาต้องมาจดใหม่ว่าซั่นซะต่อไป แต่ก็ มีใครที่ดอกเอื้อยเพิ่นยังว่าเอื้อยเพิ่นเว้าง่ายเข้าใจน้อง
โดย
เข้าใจน้องหลายหลายคน
มันก็แพงเฮาอยู่เอื้อยเฮาก็ผู้ลูกกกนะ
บ่ เออ
โดย แมวปุ้งอ่ะ
อืม บ่เพลงสิไปใช้น้องตัวเองเนาะ
โดยไปกับน้องไปใกล้ก็บ่ได้ก็ให้แหละไข่ก็พิษก็
อืม โดยโดยโดย ว่านะ เฮาก็คือเห็นเพิ่นเพิ่นก็คือเห็นเฮา อืม มีแต่ว่า คอยเฮ็ดไปมือเล็กมือน้อยมันแล้วอยู่ดอกเอาดินเข้านะคะแนนเฮา
โดย
คะแนนมันมีดินให้เฮาตักเว้าง่ายๆซะ คำมันบ่มีเฮาคิดยาก คำมันบ่มีน่ะโอ้ยสิเอาดินใส่เด้มาใส่คิดทำไมทำไมอยู่แล้ว มันบ่มีได้ซะอันนี้มันมีกองเทเดอร์อยู่มันก็
โดย กองเด้อก็ก็บ่ยากหยุดทีละน้อยฝนตกก็หยุดไปก่อน
ฮะ แม่น แม่น
เป็นนี่ก็ฝนตกก็แม่นเฮาขี้คร้านเฮาก็ดุอยู่ ก็ เฮาแน่มีดินแล้วก็เฮาก็ชวนเชิญทีละน้อยก็จุดไปนำ
<laughs> โดย
มันมี
<laughs>
มันมีฝนแล้วก็โว้ยก็หยุดแล้วบาดนี้
เออ
<laughs> บ่แข่งฝนแล้ว
โดยแม่นน่ะแหละเนาะ
<laughs> น้อยไปแก้หาหมออีกอุ้ยไล่แม่หายห่างชายพู
อ่า โอ้ย
<laughs> ฮู้ว่า
<laughs>
ชุนจ้อนี่เป็นได้คือไข่ดูแข่งพ้นดุหลายโก้ยว่าแล้วว่าแพงกันแล้ว
เออเนาะ เอออ่ะขอจะกรอยู่ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยกรหนึ่งอ่ะ อ่ะ เป็นตาอันนั่นอยู่บ่เอาเพลงยังจะเจ้าห้องอยู่เฮือนพอน้องแดงตอนนั้นน่ะ ห้องเฮือนน้องแดงตอนเพลงยัง
ใช่ ข่อยร้องเพลงชาวหนองไฮได้
อ๋อเอาลองเบิ่งอ่ะเพลงชาวน้องไห้ลองเบิ่งอ่ะ
จ้า สาว หนองไฮ ถึงใจให้มีขันงาน คันมีกับกาก็มี คนเขาก็ห่างกลับมาเก่งวาดก็มี คนดีที่นาดมีบ่มีบ่มีน้ำจา หิบอายเคยมาเห็นกันบาที่อายกันมี บ่มีพี่อายคนดี บ่มีพี่อายประมาณ คนหากองใหม่ เสียใจเหตุคนดี ความอายหากคนมี คนดีไม่ของเก็ดเก่า เห็นอายไปมา น้ำตาจะมีคนดี ให้น้องคนดี บ่มีบ่มีฮักจริงจบไปได้
ฮะ
จบแล้ว
อ้าวคือจะไป
เออจบแล้ว
<laughs> มื้อนั้นคือเฮิงแท้มื้อน่ะ
เอาก็เฮงเฮงอีกหน่อย
โอ้ยเฮิงแน่หน่อย เอ้า มื้อนั้นคือสีโดนๆกว่านี้เนาะมื้อนี้ก็คือเบิดไวมื้อนี้ว่ะ
โดย
เป็นหยังวะแม่จอน <laughs> แม่นอยู่บ่เพลงเพลงเพลงไผห้องอันนี้น่ะ
เอ อแม่น ใช่
เพลงไผเป็นคนห้องอันนี้น่ะ
ก็
เพลงเจ้าเองบ่
ก็เพลงเพลงเฮาเอง
โอ้
นี่แหละเพลงออกใหม่
เพลงของใหม่บ่น
โดย
โอ้คิดเองในห้องเองเลย
ก็คือเองห้องเองได้
<laughs> โอ้สุดยอดจริงๆแม่จอนนี่เนาะ คิดเองห้องเองเต้นเองได้จังหน่อย
โดย
<laughs> แต่ว่าอยู่ผู้เดียวนี่ก็แอบห้องได้เลยไปจัง
ก็ อยู่เพลงก็ลอง ออกออกพอดไปนำร้องเพลงไปนำ
<laughs> เออ
ม่วนบ่
ม่วนแหนะ
เจะที่มันจะพังแล้วนี่
<laughs> เออพี่น้องเลย ม่วนม่วนม่วนมีแต่ว่าพุ่นแหละ อ่าบัตรบัตรเฮือนเราแรกพุ่นแหละจังจะได้พังหลายกรพี่น้องเลย
โดย
จังจะได้พังหลายกรหลายสเต็ปนี่บัตรเฮือนแล้ว มันก็สีอัน อันนั้น เพราะว่าตอนนี้เฮือนเรายังบ่ได้แบบเอาเชิบเชิบไปก่อนเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อืมตอนนี้
ก็ก็ร้องเพลงก็ร้องเพลงจริงหน่อยฟังไปนำ
โดย
ก็มีบรรชุกแต่ให้อยู่ผู้เดียวก็แม่ต้องฟังร้องก็ฟังฟังเพลง
<laughs> ห้องไง
โอ้แล้วหมดเลยแล้ว
ห้องให้แม่พังอีก
โดย
โอ้ สุดยอดอะดีเนาะแม่จอน
เลย
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เวียงสิย้ายอันไม้กับแม่จอนก่อนเดี๋ยวจะงันเบิ่งต่อไปอ่าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮาย้ายไม้เนาะแม่จอนเนาะไปไปย้ายไม้นำกัน
เลย
เฮาสิย้ายไม้ ไปห้องนั่นบัดนี้พี่น้อง
ได้บ่เนี่ย
ได้บ่แม่จอน ลุกอัพ โอ้ มามาตัวนี้มันบ่ได้ชันปานใดเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อยู่มาพี่ ชุบขึ้นให้มันคุ้ง คุ้งไหม เออ เออทำนี่แหละบ่ต้องห้องมัน
แมลงชิยูว่ะนี่พักผ่อนพักผ่อนกินข้าว
พักผ่อนก่อนพักผ่อนกินข้าวมีแห้งก่อน อยู่ขึ้นมานี่เทลง น้ำกระยามัน เทลงรถ บ่เป็นหยัง
กินแม่ขนมอ่ะ
กินขนม
<laughs> กินขนมอม
โอเคเด้อบัดนี้เด้อสิขอจบคลิปลงไปก่อนใช่ไหมนะ
เลย <laughs> สบายดี
เดี๋ยวเอาไม้มาให้บ่เวียงก่อน ดื่มเลย อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าบ่เวียงได้ย้ายไม้มา ห้องนี้ ให้แม่จอนแล้วยู่ขึ้นมาบะแดง อ่ายู่มาใส่กับคอยยู่ไป ดินบล็อกบ่แม่จอนนำ ดินบล็อกได้เก็บออกให้เด้อบัด ก่อนก่อนนึง ว่า มาตอนนี้ก็เต็มเบิด สี่ห้องแล้ว ยังเหลือสองห้องนี่บัดเอาห้องนั่นเต็มก่อนแล้วจังมาห้องนี้ โอเคพี่น้องคลิปนี้กับบ่มีอย่างใดเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลย อ่า คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าจะเอาออกหลายเด้อแถวหน้าบ้านบ่เวียงมันสิต่ำเพิ่นว่า อ่าเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันบ่พอบ่เวียงก็สิให้แม่จอนเราหาเอาเบิดแถวหน้าบ้านนี่ แต่ มันอันหน้าหน้าพ้นวิดไปแต่มันแดดออกมาแต่บ่เวียงจังสิ เอาอ่า ดินแดงมายังแต่มาใส่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นดินแดงดินยังนี่เฮาปลูกหั่นปลูกนี่มันก็สิง่ายเป็นชายเนี่ยปลูกยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่เอาเอาดินทรายนี่เข้าในเฮือนให้เบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังได้พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยให้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี หักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย